รัฐวัฒน์จัดให้
อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้กับมาร่วมงานชาบูชิ
ครับผม ครับ
อร่อยครับ
เดี๋ยวแต่อะอะคือปกติเราทาน Shabushi กันอยู่แล้วครับ ใช่ใช่แล้วก็วันนี้ดีใจครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากที่ที่ได้มาร่วมงานครับ มาแสดงความยินดีกับทั้งสกายแล้วก็นานีด้วยครับ
ใช่ครับ
ใช่
จริงๆถ้าพูดถึง Shabushi เราชอบกินเมนูไหนเวลาเข้าไปในร้าน
อ๋อจริงๆเป็นชาบูปกติเลยครับ จริงๆเมนูในนั้นสมัยก่อนครับเฟิร์นนึกออกเลยว่าเวลามาต้องมาร้านนี้แล้วก็ใช่ฮะสามชั้นใช่ครับ
สามชั้น สามชั้น
แล้วก็มีกุ้งด้วยครับ
หมูหมูชาบูใช่ไหมหมูชาบู
ครับ
นี่ขนาดเราเป็นสายออกกำลังกายนะเราเป็นสำคัญเลยเหรอ
ใครบอกว่าเพื่อนผมออกกำลังกายครับ
ผมเนี่ยนะ ติดตามนิดหน่อยจริงๆผมเป็นคนชอบกินครับ ยอมรับกันตรงนี้เลย
ครับ
ใช่ ชอบกินมาก
อันนี้จริงไหมข้าวตังรู้ไหมว่าเฟิร์สชอบกินเมนูนั้นถ้าเข้าไปอ่ะเราต้องไปหยิบให้เขาอ่ะ
เรารู้ใจเขาหรือเปล่า
อืม คือเขาก็ชอบสามชั้นเหมือนกัน เพราะจริงๆทุกครั้งที่กินไม่ว่าจะเอ่อเป็นชาบูหรือว่าปิ้งย่างเนี่ยเขาเขาจะเลือกสามชั้นมา
อืม ครับ
เป็นอันดับแรกเสมอครับ ใช่ ใช่ไหมใช่ไง
ผมคงเก่าไปแล้วล่ะครับ
เอ้า
เอาเอายังไงความในใจเอายังไงคะ
ฮะ
ผมจะโทรหาพี่อาร์ม WC กับมาร์คพาคินที่ไปกินข้าวกันวันนั้น
เออเออ เออ
ถามว่าคุณสั่งอะไรเป็นอย่างแรก
ใจยังไง
เออ
อ้าว
สามชั้นเขาชอบสามชั้นครับสามชั้น
อ้าว
แต่ว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมจะบอกคุณไว้ตรงนี้
เออ
ให้พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนรับรู้ร่วมกัน
อ่าตั้งใจแล้วนะอ่ะ
ครับ
ผมชอบกินสามชั้น
เออ
ในเวอร์ชันย่าง
เออ
แต่ว่าในเวอร์ชันต้มเนี่ย ผมชอบกิน
ชอบกินสันคอครับ
สันคอใช
โอ้โห
่
ก็แปลว่าเขายังรู้ใจอยู่
อ่ะเขายังถูกห้าสิบมา
อ่าอ่าอ่าโอเค ผมอาจจะดูใหม่ขึ้นหน่อยนึงนะครับ
อ่าตัดมาที่เฟิร์สแล้วข้าวตังชอบอะไร
อ่า
อ้าว
ครับ
ข้าวตังชอบอะไรถ้าเราต้องเดินเข้าไปในร้านแล้วหยิบมาให้
ข้าวตังชอบ ข้าวตังเนี่ยชอบปลา
อุ๊ย react แรงมากเลยอะ
ไม่เอาอย่าถอนหายใจแรงลูกไม่เอาบอกเออ
เรา
มัน
มันมาถึงวันนี้แล้ว
เราแบบพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกว่าผมชอบสามชั้น
ข้าวตังข้าวตังชอบ ชอบหมู
ผมชอบสามชั้น
หมูไม่มัน
อ่า
สันคอหมู แล้วก็มีปลา ส่วน
เขาบอกเขาชอบสามชั้น มันจะหมูไม่มันยังไงอ่ะเฟิร์ส
ผมไม่อยากให้เขากินสามชั้นเยอะไง เพราะว่ามันมีมันมีไขมันเยอะ
อ๋อ
แต่พี่ถามว่าเขาชอบกินอะไร
เขาชอบผม
เฮ้ย
อ่ะหลอกเล่น
เฮ้ย เออแต่เป็นงั้นไปเป็นงั้นไป
เป็นไงไปอ่ะหลอกเล่นหลอกเล่น
ครับ เก่งเก่งเก่งครับผม
ครับอ่า
นึกว่าคู่เราจะแจ้งตำนานตรงนี้เลย
ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ออกงานคู่กันยืนยัน ความสัมพันธ์ของเราเรือผีก็ทำอะไรเราไม่ได้
ใช่
ก็ยังยืนยันคำเดิมครับ
ไม่ว่า
ครับผม
ก็
ใครจะทำอะไรได้เราทำได้เสมอ
ครับ
ครับ อะไรใครอะไรนะเขาจะทำอะไรเขาทำอะไรได้
อ่าฮะ ก็ให้เขาทำไป
ให้เขาทำไป
ใช่ ส่วนเรา
เราอยู่เฉยๆนั่นแหละ
ครับ
ครับก็ก็
อ่ะพี่พี่เฟิร์สเป็นไงบ้าง
อันอันนี้เป็นประเด็นประเด็นใหญ่ประเด็นร้อนเลยเหรอ
ให้พี่เฟิร์สตอบแล้วเพราะว่าเขาตังตอบไปแล้ว
โอเค
ครับก็จริง ๆ วันนี้อย่างที่เขาตังบอกเลยครับดีใจที่ได้มาร่วมงานกันก็ไม่ว่าจะเป็นเราสองคนหรือว่าจะเป็นแบบเพื่อนๆในค่ายคนอื่นทั้งเฟิร์สแซนต้าพี่ออฟพี่การหรือว่าแบบ
ครับ
น้องๆคนอื่นอีกมากมายจุงดังอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจที่ได้มาร่วมโชว์แล้วก็วันนี้น้องสมายกับน้องมิโอน่าน่ารักมาก
ใช่น่ารักมากเออเจ้าสม
เป็นไงหลานๆถือว่าเป็นหลานๆ
ใช่หลานๆน่ารักมากผมเอ็นดูนะ
สสมายดีดมากนะ
ใช่ครับ
สมายดีดมากครับ
ใช่
แต่เราสองคนก็มีลูกของเราแล้วออกมาโลดแล่น
ครับ ก็
น้องเป็นยังไงน้อง
ก็หวังว่าจะได้เห็นเห็นเห็นลูกเราบ่อยๆครับ
อ่ะผมถามพี่ๆนะครับ
ครับ
พี่เห็นรูปผมในเวอร์ชั่นเป็นตุ๊กตาเนี่ย
อ่า
พี่คิดว่ารูปผมออกมา จะตัวใหญ่เท่านี้ไหมครับ
น้องโตเร็วไงน้องโตเร็วเลี้ยงดี
อ้าวผม เลี้ยงดีก็เขาเป็นแมวบ้านผมเลี้ยงแมว มาตั้งนานแล้ว
ครับ
ผมก็ต้องรู้ว่าจะทำไงให้เขาโตไว
เออ
เออ
จริงๆ คุณเป็นคนเก่งครับพ่อตา
ใช่
ลูกกลับบ้านมาฟ้องไหมว่าโดนบูลลี่เนี่ย
ครับ
เออ
ครับอะไรนะครับ
ลูกได้ฟ้องว่าไหมเนี่ยโดนบูลลี่อ่ะ
ก็อืมจริง ๆ เราเรา <laughs> เราเนี่ยแหละเขาที่บูลลี่น้อง
เราเนี่ย คนเล่าคือเรา
คนเริ่มคือเรา
ไม่แต่น้องแต่น้องน่ารักครับน้องน่ารัก
ไม่ใช่ น้องน่ารักน้องน่ารักน้องน่ารักครับ
จริงๆ คิดว่าน้องเป็นเด็กดีครับ เพราะว่าเท่าที่เห็นตอนนี้เหมือนแฟนๆบอกว่าน้องเป็นเด็กหน้าห้อง แต่ว่าจริง
อ่า
ๆ ผมอาจจะมองว่าน้องอาจจะนั่งหน้าห้องไม่เหมาะเท่าไหร่
เพราะว่าน้องจะบังเพื่อน
จะมาเพื่อน
น้องตัวใหญ่
โอ้
เนี่ย
เราเล่นก่อนเราเล่น
ครับใช่แต่ชอบมากเพราะว่าน้องเป็นคนที่กอดอุ่นใช่
อืมใช่
ใช่ใช่น้องก่อน
ครับเต็มกอด
ไหมพอน้องตัวใหญ่น้องก็จะอบอุ่น
ใช่ใช่
อยากให้ลูกได้สิ่งดีๆอะไรจากเราไปบ้าง
อื
อื
ม
ม
ความเท่ครับ
อ่า
ความเท่ครับ
ผมเพศจากเรา
ความน่า
ความเท่จากเราอยากให้ลูกได้ไปบ้างครับ
ครับ ได้เนาะน้องได้อยู่แล้ว
พี่เฟิ
อ๋อ
เท่มาก
ร์สนะครับจากยังไง
ความน่ารักแล้วกันครับ แล้วก็ความเอาใจใส่คนรอบข้างครับ เพราะว่าคิดว่าถ้าน้องได้ไปน้องน่าจะมีเพื่อนอีกมากมาย
ถามเรื่อง moment L L นิดนึง
ครับ
ครับ
หอมหน้าผาก
หอมผ้ากัน
เออ มัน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 เกิด moment ไหนที่มันจะต้อง
มันล้นใจหรือว่ามันยังไงหรือมัน
อันนั้นอันนั้นมันคือตามสคริปต์หรือว่าตามใจเรา
เออ มันปล่อยใจ feel feel หรือ
เอ่อ
อันไหนนะ
อ๋อ นี่ที่ที่เราเดินยูเอเวอร์
You Ever เหรอ
ที่ตอนจบเออตอนเออตอนพี่เข้ารู้ตัวไหม
ใช่ครับ
ไม่มีในสคริปต์ครับ
เออ
ไม่มีในสคริปต์ตอนตอนซ้อมก็ไม่มีด้วยเหมือนกัน
อ่า
เขาฉวยโอกาสเหรอเท่านั้นน่ะ
เออแล้วมันพี่ข้าวเล่ามา
เล่ามาพี่เขายินยอมหรือเปล่า
โอ้โห
จริงๆจริงๆคุณต้องขอ consent จากผมก่อนนะ
โอ้
จริง ๆ แล้วคุณต้องขอความยินยอมจากผมก่อนนะ แต่ว่าผมผมถือว่าผมให้อภัยแล้วกัน
ครับ
เพราะว่าคุณทำโดยความเสน่หา
อ่า
เอ
อ่า
ผมให้อภัยผมให้
อ
ใช้คำผูกมัดใน
อภัย
ใช้คำผูกมัดมาก
กฎหมายมาก
แต่แต่อยากให้มีครั้งที่สอง
เออ
พูดก็พูดไปวันที่
ครั้งครั้งที่สามนี้ไม่ดีแล้ว
อ่า
อ่าเดี๋ยวผมอาจจะหวั่นไหว
เอา
เอ
ถ้าพูดถึงเรื่อง consent เนี่ย
เออ
วันที่สองคุณก็พยายามจะ
อ๋อ
โอ
เอ้อใช่ เราก็มีความพยายามอยู่เหมือนกันแต่
ใช่เข้าคืนครับ
ครับ
แต่ว่า
ใช่ผมพยายามจะเอาคืนแต่ว่าผมกระโดดไม่ถึงครับครับ
ทำไงอ่ะ
ไม่สำเร็จจริง
อย่างอย่างตอนนั้นไม่เกิด moment อะไรเฟิร์สที่รู้สึก
ครับ
เอ่อออฟ
ว่ามันจะต้อง
มันไม่มีในสคริปต์ครับจริงๆก็เป็นเหมือนแบบเป็น blocking นะครับ ก็
ครับ
ก็ choreograph ทำ blocking มาแล้วก็จะเดินร้องเพลงมาเจอกันแล้วผมรู้สึกว่า
ๆมีการเดินสวนกันนิดหน่อยอย่างเงี้ย
ท่อนนั้นข้าวตังมันมีความ น่าหมั่นเคี้ยวประมาณหนึ่งแล้วแบบเห็นแล้วแบบไอ้ข้าวตัง
เห็นแล้วมันเผลอเหรอ
หมายถึงอะไรแบบเห็นแล้วไม่อยากเข้าไปฟัดหรือว่าเห็นแล้วมันต้อง
ใจมันเผลอเหรอ
เห็นเห็นแล้วอยากเข้าไปแกล้งครับ
ฟอดหนึ่ง
ก็แกล้ง
เออเสียงในหัว เสียงในหัว เสียงในหัวเขาพูดว่าแบบเออไหมอ่ะ มันก็เลยแบบ
นี่ก็ moment ต่อไวจังเลย
เผลอเขาก็เลยเผลอใจไปนิดนึงอย่างเงี้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ใช่ก็อาจจะเป็นแว็บหนึ่งแหละครับที่แบบรู้สึกว่า
ผู้ชมทางบ้าน
เอ๊ะหน้ามันเคี้ยวจังขอขอนับหน่อยแล้วกัน
ขาดความยับยั้งชั่งใจไปนิดนึง
ใช่ ใช่
ครับ
อย่างตอนสกายตอนริมฝีปากเขามาตรงอย่างตอนเขาตังเขาจุ๊บมามันรู้สึกยังไง
มัน
หน้าเรา
มันมันไม่ทันตั้งตัว <laughs> ตอนนั้นจริงๆพูดจริงๆว่าไม่ทันตั้งตัวครับ
ครับ
ก็เลย
จากนั้นไหมคะ
อะไรนะครับ
พูดรักกันหลังจากนั้น
ก็ไปโวยวายหลังเวทีอยู่ครับ
โวยวายด้วยเหรอ
โวยวายโวยวายเลยเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้นัดก่อนไงจริงๆก็ไม่ได้โวยวายอะไรก็แค่ทำอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะแล้วถ้ามันนัดก่อนมันจะเกิดมาเป็นในรูปแบบไหน
เฉยๆครับ
ไม่เกิด
อืมไม่มีหรอกครับนัดก่อนอ่ะ
อ๋อไม่มีเลย
มันน่าจะไม่ยอมตรงนี้น่าจะไม่
ใช่ครับ
ใช่
ยอม
ถือว่าเป็น moment ที่เฟิร์สก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน
ใช่ครับ
โดยไม่รู้ตัวใจพาไป
ใช่คือ จริงๆจริงๆเป็นคำนี้เลยครับ เพราะว่าจริงๆ เราสองคนเป็นคนประเภทที่แบบว่า ถ้าเรานัดว่าจะทำอะไรอ่ะ
จะไม่ค่อยทำ
จะไม่ค่อยเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นเพราะเราจะรู้สึกว่า เอ๊ะมันเรารู้ก่อนแล้วทั้งคู่เราก็เลยจะไม่ทำสิ่งเหล่านั้นครับ
แต่เพิร์ทดูภูมิใจในการที่รู้สึกแบบว่าเอาให้ทำให้เขาตังเซอร์ไพรส์ได้
จริงๆ มันก็เป็นเรื่องความภูมิใจในเรื่องของ side diff แหละครับ เพราะว่าเรา
ยักไหล่เบา
เต็มปากเต็มคำเต็มปากเต็มคำ
โอ้ยแฟนๆไงเขาชอบบอกว่า side diff ที่จริงใจ
อ่า
ใช่
เออเออเออ
เวลาที่คุณพยายามทำคืนน่ะด้วยความต่างของส่วนสูงของเราสองคนไม่ได้บอกว่าคุณไม่ดีนะ
เออ
แต่หมายถึงว่าแบบความต่างส่วนสูงเรามันเป็นมันเป็นกราฟที่แฟนๆชอบพอดี
เออ อ๋อ อ๋อ
แต่จริงๆแล้วมันเพราะว่ามันมีเรือผงเรือผีหรือเปล่าพี่เฟิร์สก็เลยดูแบบเปลี่ยนไป
หมาเก่าหมาเก่ามันเศร้าอ่ะ
ๆละมุนขึ้นละมุนขึ้น พี่เบิร์ดต้องตอบแล้วเพราะพี่ก็ตังตอบไปแล้ว
เออผมตอบไปเยอะมากวันนั้นอะ
เออเขาปกป้องเราเขาเป็นห่วงความรู้สึกเราด้วย
อ๋อเอาคุณไปสั่งคนเดียวมาดิผมเห็น
เออใช่ใช่
เอออ่ะอ่ะถ้าได้ดูสามแล้วเขารู้สึกยังไงบ้าง
เออได้ดูแล้วแล้วรู้สึกยังไงครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณข้าวตังนะครับที่ยังนึกถึงผมอยู่ ยังคงมีผมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะไปที่ไหน
โห
เขานึกถึงคุณเสมออยู่แล้ว
ไม่ดูหน้าเขาตังเหมือนอยากจะเป็นคำตอบ เขาตังเป็นยังไงบ้าง
โหไม่ครับจริงๆก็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 ดีใจครับที่แฟนๆพูดถึงกันอะไรเงี้ยจริงๆพวกเราก็ไปนัดเตะบอลกันปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเปรมก็เขาเรียกว่าอะไรน่ารักกับพวกเราทั้งสองคนไม่ไม่ใช่แค่เปรมพี่บุญด้วยอะไรเงี้ยใช่ครับก็
ใช่ครับ ใช่ครับ อุ้ยล่าสุดพี่บุญพี่บุญชวนผมไปกินข้าวต้มแล้ว
อ่าใช่เขาเขาแต่งว่าไปกินข้าวกันไปนู่นไปนี่กัน
ใช่ครับก็
คิดไหมว่าถ้าสองคนสองคู่เนี้ยมาร่วมงานซีรีส์เรื่องเดียวกันเนี่ย
ครับ
ก็ โอ้โห
โอ้โห
เคมีใหม่ ๆ ครับ แต่ว่าเรื่องทั้งหมดทั้งมวลอาจจะอยู่ที่การตัดสินใจของแบบหลาย
อืม
ๆ ฝ่ายอะไรเงี้ยครับ ก็จริง
เออ
ๆ ถ้ามีโอกาสขึ้นขึ้นเราก็ยินดีครับใช่ไม่ว่าจะเป็นหมุนเปรมหรือว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับเพราะว่าผมมองว่าการได้เจอเคมีใหม่ๆมันอาจจะเป็นอะไรที่แฟนๆยังไม่เคยเห็น
ครับผม ครับ
ส่งท้ายได้ไหมอ่ะ ส่งท้ายสักหน่อยได้ไหมเข้าตังครับ
อะไรนะครับ
ตังครับ ขอส่งท้ายได้ไหมเข้าตังครับ
ข้าวตังครับ
เออ
ดาราพี่ๆนักข่าว ลาลาวะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ห้าสี่สามสองหนึ่งข้าวตังครับลาพี่นักข่าวให้หน่อยได้ไหมครับ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับไปเจอกันครับอะไรอ่ะ
ชื่นใจอ่ะ
ครับผมก็ฝากงานเราต่อไปด้วยนะครับฝากเฟิร์สข้าวตังด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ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 ครับ
ฝากด้วยครับขอบคุณครับ